สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่สนใจคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการใช้ skill Flicker นะครับในเกม ROV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ใช้ flicker combo กับตัวนะครับ กับตัวละครที่ชื่อว่า Red นะครับ มันก็มีหลายตัวละครนะครับที่ใช้ combo กับ skill Flicker นี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้กับ Red นะครับ และกับตัว Flicker ตัว Flicker ครับก็จะมีรูปร่างเป็นสีม่วงๆนะครับ ตัวนี้เลยครับ และตัวละครที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ ไปดูเทคนิคในการ เล่นเลยนะครับ ครับก็เข้ามาอยู่ในการฝึกสอนแล้วนะครับในตัวละครนี้ ครับมาดูเทคนิคแรกกันเลยครับในการใช้ flicker กับตัว ulti นะครับคือ ultimate นะครับของตัวละครนะครับ การใช้ก็คือการใช้ ulti แล้วก็ใช้ flicker กดในการไล่เรียกกันนะครับ เราใช้ flicker ก่อนก็ได้หรือว่าใช้ ulti ก่อนก็ได้ครับ มาดูกันเลยครับ มันจะเป็นการย่นระยะเวลาของ ตัวละครนะครับในการให้ไปข้างหน้า ตัว flicker นะครับก็จะมีสารพัดประโยชน์นะครับในการเล่นนะครับ มาดู การใช้ในตัวอย่างที่2เลยครับ การใช้ในรอบนี้เขาก็จะเป็นการอ้อมศัตรูนะครับ แล้วก็ เอาศัตรูมาฝั่งนี้นะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ครับ จะเป็นการ ไปข้างหลังศัตรูแล้วก็ผลักศัตรูมาฝั่งป้อมของเรานะครับ ก็เป็นอีก เทคนิคหนึ่งนะครับในการเล่น ตัว flicker นี้ก็จะสามารถ combo กับทุก skill ของตัวละครได้หมดนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น flicker แล้วก็ใช้ skill 2ไป ก็1ก็ได้ จะเป็นการย่นระยะเวลานะครับ เราสามารถใช้หนีหรือว่า ใช้ข้ามกำแพง อะไรต่างๆได้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นการใช้หนีก็ได้ใช้นี้ก็ได้ ที่เราจะมาสอนนี้ก็จะเป็นการอะไรนะเล่นแบบ ต่อสู้ศัตรูนะครับ คือการใช้ ulti แล้วก็ใช้ flicker ไป นะครับ เราไปดูเทคนิคในการเล่นในเกมจริง ๆ กันเลยนะครับ ว่า มันจะเล่นประมาณไหนครับ ครับจากที่เราดูการเล่น หรือแล้วเทคนิคการใช้ skill กับตัวละครนะครับ เราก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียของมันกันเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียของการใช้ flicker แล้วก็การ combo ของ skill 2อันนี้ครับ ของ skill flicker กับตัวละครนี้นะครับ ก็จะเป็น ถ้า flicker พลาดหรือว่า ทำอะไรพลาดไปมันจะกลับมายากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ flicker ไปข้างหน้า ไปหาศัตรูนะครับ ส่วน ข้อแนะนำนะครับในการใช้ตัวนี้ก็จะคือจะเป็น ต้องดูเลือดของฝ่ายตรงข้ามก่อนนะครับ ว่ามีเลือด มากน้อยเพียงใดนะครับ ในการใช้ skill ครั้งนี้ เราต้องจบให้ได้ภายในการใช้ flicker ครั้งเดียวนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียที่ balance กันนะครับ 50-50 ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ